ฉีดยาฆ่าหญ้า โอป้าฉีดยาฆ่าหญ้าเลย เพราะหญ้ามันรกค่ะไม่ไหว ตัดไม่ไหวละ จริงไม่จำเป็นแกจะไม่ค่อยฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ เพราะฝนมันตกค่ะหญ้าเลยขึ้นเยอะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาตัดฟักทองค่ะ ยอดฟักทอง หญ้ามันรกค่ะเลยโอป้าเลยฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว โอ้ยยอดฟักทองหน้าแกงเลียง อยู่ไหนแล้วเอ่ยลูกฟักทอง เจอแล้ว เจอแล้วฟักทอง โอ้ วันนี้เราจะเก็บลูกฟักทองไปทำขนมค่ะ โอป้า 잎 잎 호박 잎 นี่ 이거 아니 เอ้ยโอป้าป้าโอป้า 맛있어.
그래 맛있어. 오빠도 먹어.
오빠도 먹어? 된장. 니 많아 오빠 따. 아니 이 니
그거 먹어?
니
이게 더 맛있어.
이거 니 오빠 안 먹어?
먹어 먹어.
먹어. 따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 . 이거 맛있어.
다 먹어.
맛있어.
이렇게 하면 아, 그건 호박 열었.
예, 맛있어.
호박 열었어 안 돼. 그거는.
니 많아.
호박 없는데 없는데. 그래 호박 없는데. 이 되게
เกาหลีเขาไม่ค่อยกินยอดค่ะ เขาเอาไว้ให้มันเป็นลูก
일룩이래.
เป็นลูก เด็ดยอดฟักทองในนี้ ขี้เหนียวยอดฟักทอง 이마트 가라.
2,000원.
2,000원. 2,000원 วอน 60 บาท
나 줘봐, 나. 문.
โจจิมโจจิมมุน <laughs> มุนประตู ประตูประตูฮักอิล
오빠, 확인.
ฮักอิลโลกอย่างนี้มันจะมีไหมล่ะโอป้าออดีอะออดีอะโลกอย่างนี้มันจะมีไหมล่ะเนี่ยกลัวงูเด้อุ้ย 오, 오빠, 오빠, 오, 많아. 커요. 오, 여기, 여기, 노란색.
노란색 뭐야?
네. 오, 두 개, 오빠 두 개.
오빠 알아, 알아.
두 개, 두 개 있어.
오빠 알아.
เอ้ยอยู่ในป่า โอ้ยมันรกมันรก
올라가지 마, 올라가지 마.
ปั๊บลูกเบิ่มเลย
그럼
두 개, 두 개, 두 개, 루 커요. 아, 커요.
아, 오빠 진짜 알아.
여기.
오빠. 오빠 알아, 알아. 진짜 알아. 오빠 알아. 이거 먹어?
응. 오, 오, 무거워.
응, 갖다 싫어.
오, 오, 오.
그러면 나도.
오.
커요.
오, 커요. 오, 5kg.
커, 나도.
หนักมากเลยฟักทองอ้ายลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากเลย แอบอยู่ในป่ารกเนี่ยปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ได้กินอ่ะ เอาป่ะแกปลูกอะไรก็ได้กินหมดอ่ะปลูกในป่ารกเนี่ยตรงนี้มีอีกหรือเปล่า ต้องหาดูค่ะ มันลักเป็นอยู่ในป่า없어. 오빠 조심.
알았어, 오빠 확인해야 돼, 확인. 확인해야 돼, 확인.
<laughs> ต้องตรวจโอป้าบอกต้องตรวจดู ต้องหาดู ต้องหาดู <laughs> ตัวจิ้มให้อยู่ระวังงู
확인해야지, 확인.
없어.
어?
없어.
있어.
있어?
가 있어. 오지 마, 오지 마.
조심, 조심.
여기 있다,
와, 있어. 오빠, 오, 커요.
아, 그게 확인이, 오빠.
อ่า โอ้มันแอบอยู่ในที่ล็อกๆโอ้ยข้อหนุ่มมาข้ออยู่ลูกใหญ่มากโอ้ยลูกใหญ่มากเลยโอ้너무 커요.
오빠, 확인이야, 이거 왔어.
오빠 차대. 어, 조심해. 오빠 떨어져 떨어지면 떨어. 오빠.
알아, 알아, 알아.
어떡해. 따, 따, 따.
아이, 따면 안 돼. 어디 따. 알아?
이마트 봐라. 오.
안 돼.
오.
안 돼.
오. 5kg.
5kg 돼.
5kg. 오.
노란색, 노란색 되네.
응.
절로 나가. 이게.
이게, 예. 갖고 와. 오. 와. 이게 다음에 따.
다음에, 다음에, 다음에.
โอ้ก็ได้ฟักทองมาแล้วค่ะ ลูกใหญ่ๆมาก นี่ทุกคน ลูกใหญ่มากเลย หนักค่ะ ประมาณน่าจะเกือบ5 กิโลค่ะ อันนี้โอป้าบอกว่าถ้าไปขายซุปเปอร์นั้นลูกตกลูกประมาณ20,000 วอนค่ะ ทุกคน 20,000 วอนก็400-500แล้วค่ะ นี่ฟักทองลูกหนึ่งลูกใหญ่มากโอ้ยน่าจะมัน เดี๋ยววันนี้จะพาไปบวชทำขนมค่ะ อันนี้ก็ลูกละ2,000 วอนค่ะ แกพาไปขายซุปเปอร์ค่ะป้าพาไปขายซุปเปอร์ วันนี้เก็บได้3ลูกเอาป้าพาไปขายซุปเปอร์ค่ะ ลูกละ2,000 วอน อีชานอน
이것도 찍어, 찍어.
นะเดี๋ยวนี้อันนี้จะเอาไปแกงเลียงแกงเทนจัง แกงใส่เทนจังค่ะ ยอดฟักทองน่ากิน นี่ไปทำขนมโอกิโลโอปะ
5kg.
น่าจะประมาณ5 กิโล
6kg.
เกือบ6 กิโล
이게 4kg, 5kg,
5 กิโล 6 กิโลโอ้6
6kg.
กิโล
6kg.
เกือบ6 กิโล